สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องอาแมะ ซาเราะกราว์นะคะ วันนี้จะมาเตือนหรือว่ามาแนะนำ ไม่ว่ามันจะเป็น จะมีคอมเมนต์มาแบบบวกหรือลบนะคะ หรือยังไงก็ขอน้อมรับทุกคอมเมนต์นะคะ คือครั้งแรกนะคะ ที่แม่เคยไป F ต้นไม้ ต้นที่ไว้เองที่บ้านนะคะ ก็คือต้น แก้วสารพัดนึกตัวผู้จาก เพจดังในประเทศไทยเนาะเพจบอนสีอ่ะ มีสมาชิกหลายแสนคนอยู่นะคะ ตอนนั้นก็คือได้สินค้าตรงปก คือมีการให้ add ไลน์แล้วก็ call ดูสินค้านะคะ ก็คือภาพตรงปกเลยค่ะ แล้วก็มีการรอสออย่างดีก็คือใส่ตะกร้ามาให้ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ติว่า ต้นไม้ส่งมาไม่ดีนะคะ ต้นไม้ส่งมาดี ทีนี้ถ้าเพื่อนๆในกลุ่มหรือใครที่ กำลังคิดจะซื้อต้นไม้จากเพจนะคะ อาแม่จะให้คำแนะนำนิดนึงนะว่า ศึกษาให้รอบคอบก่อน บางทีเราเป็นคนที่ซื้อของง่าย เป็นคนที่ซื้อของแบบไม่จุกจิกไม่เรื่องมากอ่ะ เห็นพอใจชอบทักแชท โอนเงินรอรับของอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ เราอ่ะ อาจจะพลาดเองตรงที่ว่าเราใจดีแล้วก็ซื้อของง่ายไม่เรื่องมากไม่อะไร ทีนี้ก็เคยเห็นหลาย ๆ คนที่เขาคอมเมนต์เนาะว่าได้ของไม่ตรงปกนู่นนี่นั่น โพสต์รูปภาพใหญ่มากนู่นนี่นั่นคงจะเหมือนแม่แบบเหมือนต้นไม้ใหญ่สวยก็อยากได้มาปลูกอะไรเงี้ยแบบ คือไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากพร้อมที่จะเอามาปลูกต่อเพื่อว่าไม่ต้องรอนานเกินไปนะ เอาสินค้านะคะถ้าเราแบบว่า ขอดูของได้ไหม สินค้าใบใหญ่ขนาดไหนนะ หรือว่า ใหญ่กว่าเหรียญ10ไหม เท่าแบงค์20ไหมอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเราถามไปเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นการผิดพลาดของอาแมะครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายและจะไม่มีอีกนะคะ ถ้าคุณเจ้าของต้นไม้ซูมมาอย่างนี้นะคะ ถ่ายภาพใกล้ แบบนี้ แล้วเอาภาพแบบนี้ไป ลงขายต้นไม้นะคะ โอ้โห เหมือนน้องใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เหมือนน้องใหญ่มาก สมราคาที่จะเอฟมาปลูกต่อใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราดึงกล้องออกมาห่างๆอย่างนี้ล่ะคะ น้องก็แค่ใหญ่กว่าเหรียญ10นิดเดียวค่ะ นะคะ ให้เพื่อนๆใช้วิจารรอบคอบนิดหนึ่งในการซื้อต้นไม้ อย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นเนี้ย ดูหลายเจ้าค่ะ ก็คือถ้าคุณถ่ายใกล้ๆลงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ต้นไม้ใหญ่มาก แต่พอเอาความเป็นจริง โอเคค่ะ อันนี้อาแม่ก็ มาถ่ายทำหรือว่า ให้ไม่ได้ว่าแอนตี้ทุกเจ้านะคะ หรือว่าอะไรขอให้ ทำอะไรที่แบบตรงๆอะค่ะแล้วแบบ ถ้าเราจะซื้อจะเล็กขนาดไหน แต่ถ้าเรารู้หรืออะไรนะคะ ราคาอะไรเราก็ซื้อนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าไม่ซื้อ แต่ถ้ามันมีการเฟกมาแล้วเราพลาด เขาก็ไม่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนใหญ่ใช่ไหมคะพอแม่ดึงกล้องออกมา ติดเดียวเองค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆหรือว่าสายที่ชอบ ไม่เคยปลูกต้นไม้ตามกระแสนะคะ เป็นคนที่ว่า ชอบต้นไหนก็คือชอบไปเลย ไม่ได้ว่าโอ้โหบอนสีตัวนั้นตัวนี้มาต้องแบบ คืออยากมาปลูกไว้สวยๆให้เป็นพุ่มแล้วว่าโชว์ลูกค้าที่ร้านนะคะแบบ ไม่ได้ว่าเน้นซื้อมาขายหรือว่าปลูกขายหรืออะไรนะ คืออยากมีต้นไม้เป็นพุ่มสวยๆไว้โชว์ลูกค้ามา ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเป็น คำแนะนำคำชี้แจงหรือว่าคำ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับกลุ่มที่อยากจะซื้อต้นไม้จากเพจดังๆนะคะแบบ เอาให้ละเอียดเลยค่ะ เราจะได้ไม่ผิดหวังหรือว่าจะไม่เสียความรู้สึกที่หลังนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมาแนะนำกันไว้ค่ะ เดี๋ยวจะดูแลใส่ใจเขาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวจะ ใส่กระถาง ใหญ่ๆให้เขา โตวันโตคืนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แพ็คต้นไม้มาให้อย่างดีอะค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้แม่ก็ มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ ปลูกต้นไม้ก็ไม่มีเสียหายแล้วค่ะ มีแต่ ให้เราสดชื่น มีความสุข ขอให้ทุก ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการเอฟต้นไม้ ซื้อต้นไม้ด้วยสติปัญญาอันรอบคอบและเฉลียวฉลาดกว่าแม่นิดหนึ่งนะคะ แม่เป็นคนง่ายๆเกินไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกับต้นไม้สองต้นนี้นะคะ พี่น้อง